อ้ายทุกคนในที่สุดเราก็มาถึงร้านนมไม่มีหกทุกคนนี่ร้านแบบดังมากเลยขนาดนั่งเมื่อวานนะเดินเดินชมเมืองนะทุกคนนะเดินมาจากตรงนู้นประตูชัยมาตรงนี้กว่าจะถึงใช่ไหมก็ผ่านร้านรวงต่างๆโรงแรมต่างๆแล้วก็จนมาถึงเชฟอ่านตรงนี้ทุกคนเชฟอ่านจะอยู่ตรงข้ามกันนะเราก็เห็นนมไม่มีหกสะดุดตาพอเราขึ้นรถนะเดินเดินนะฮะอย่างที่บอกเราต้องเดินสิลูกใช่ไหมเดินปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเขาก็แบบมาบอกว่าไปไหนเขาจะไปส่งเขาก็พูดถึงนมไม่มีหกแล้วก็บอกว่าดังมากเราก็อ้าวอย่างนั้นหรอเราก็เห็นร้านว่าชื่อก็น่าสนใจเนาะนะก็เลยลองมาวันนี้ดูสิทุกคนบรรยากาศดีมากแต่ร้านปิดห้าทุ่มเปิดห้าโมงเย็นเปิดเปิดช้าไปเปล่าจริงๆอ๋อแต่เขาเน้นยามราตรีเป็นแบบดินเนอร์เป็นแนวแบบดินเนอร์ทุกคนดูสินะตรงนี้เป็นเป็นแหล่งรวมเลยนะหมายถึงว่าเป็นแหล่งรวมถนนหนทางห้าแยกตรงนี้ตรงนี้ไปไหนไปป่าหวายโรงแรม เจ อาร์ ดี Grand นะฮะ เจ อาร์ ดี Grand เส้นตรงไปนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์สมเด็จพระศรีอริโยไทยเอ่อแยกอะไรนะเขาเรียกแยกสระแก้วใช่ไหมแยกสระแก้วใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนะทุกคนแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเชฟอ่านเลยเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ยที่มีรถเนี่ยนะเนี่ยมีต้นไม้เห็นไหมถูกไหมวะชี้ถูกปะเนี่ยอ๋อตรงนี้ตรงนี้จ้ะนี่นี่ต้นไม้นี่ต้นไม้นี่ต้นไม้นี่เชฟอ่านนะแล้วก็โรงแรมลพบุรีนะฮะโอเคเลยครับจะได้ไม่งงนะทุกคนนะเพราะว่าไม่นั้นนะทุกคนมาลพบุรีก็จะบอกอู้ยทำไมหาที่กินยากถนนหนทางไม่คุ้นชินนะต้องดูคลิปบ่อยๆนะทุกคนนี่มาแล้วลูกค้าเห็นปะเขาต้องการนั่งอุ้ยเป็นต้นสนมังกรด้วยทุกคนต้นมะม่วงมหาชนกต้นจามจุรีฉ่ำฉาวิมานไม้ฉ่ำฉาแล้วก็ร้านก็น่ารักมากเลยทุกคนชอบอะชอบตรงที่ว่ามันไม่ได้แบบข้างในไม่ได้แบบว่าต้องมีพื้นที่เยอะแต่ใช้พื้นที่คุ้มมากทุกคนแล้วก็น่ารักมากแล้วมีพื้นที่ให้ลูกค้านั่งได้ตลอดเลยตรงนี้เห็นปะจะมาเป็นเน้นแบบครอบครัวเห็นไหมสังเกตดูอันนี้ก็สี่คนอันนี้ก็สี่ห้าคนมีลูกเล็กด้วยอุ้มมาเห็นไหมทุกคนและข้างในนั้นก็สามสี่คนด้วยนะข้างในก็สี่คนมีเด็กเล็กนั่งอยู่ตรงกลางเห็นไหมทุกคนนะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นขวัญใจเนาะของร้านที่มีความเป็นอ่อเขาเรียกว่าอะไรรองรับความเป็นครอบครัวได้ดีเลยนะฮะทุกคนเลิศมากดูรูปปั้นก็สวยนะฮะเลิศเลิศอ้าวแต่ถ้าฝนตกทำยังไงอะทุกคน <laughs> ไม่เป็นไรค่ะทุกคนเดี๋ยวอันนี้คือยังหน้าหนาวอยู่ใช่ไหมถ้าฝนตกทำยังไงเออเดี๋ยวต้องถามเขาแหละนะครับอันนี้ก็เป็นรูปปั้นนะครับน่ารักมากนะฮะอุ้ยถ้าเกิดใครอยู่บ้านตรงนี้เนาะเนาะบรรยากาศดีนะมีร้านอาหารสวยๆเอาเรามาฝั่งนี้ดีกว่าเรามาฝั่งนี้ดีกว่านี่ นี่ค่ะบรรยากาศดีมากๆสวัสดีครับ มาบ่อยไหมครับ สองครั้งแล้วขอถ่ายได้ไหมคะ ถ่ายทักทาย สวัสดีครับน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยลูก นะฮะบรรยากาศแบบนี้เนี่ยถ้าฝนมานี่ทำยังไงอะฮะ <laughs> แต่บรรยากาศน่ารักมากเลยนะครับ นะฮะ โอเคขอบคุณครับนี่จะมาเป็นแบบแนวครอบครัวตรงเนี้ยเพิ่งร้านจะเพิ่งเปิดห้าโมงเย็นเองนะครับชอบมาจากกรุงเทพเลยครับ กรุงเทพก็ฝากส่งคลิปออนให้กับคนที่ติดตาม ทำเรื่อยๆมาเที่ยวที่ไหนกินที่ไหนดีๆน่าสนใจก็จะลง
พี่มีเว็บเป็นเว็บไซต์ไหมครับ
เป็น YouTube ติดตามได้นะครับยังไงเดี๋ยวผมให้ไว้เนาะนะครับแล้วมาที่นี่นี่มีอะไรพิเศษที่ชอบมั้งฮะ เมนู
ส่วนใหญ่จะเป็นเมนูเครื่องดื่มครับ
เครื่องดื่มมีสตงสเต็กอาหารหลักๆหนักๆอะไร
มีครบทุกอย่าง
โอเคได้เลยนะครับน่ารักมากเลยอ่ะนะครับน่ารักทั้งสี่คนเลยนะครับคนที่นี่หรือเปล่าครับ อ๋อครับแสดงว่าก็ต้องเนาะแต่ทำเลตรงนี้ที่ผมมาพักที่ เจ อาร์ ดี Grand
อ๋อ
แล้วก็เดินมาเรื่อยๆเป็นนักเดินทางจริงๆเลยแต่จริงๆอ่ะสอนภาษาอังกฤษอยู่ที่กรุงเทพอ๋อนี่ไงเผื่อสนใจลูกๆเดี๋ยวมีเบอร์กันเผื่อจะมาให้รับใช้จะได้แบบ ช่วยดูแลในเรื่องของเสริมภาษา
โรงแรม เจ อาร์ ดี
ใช่ใช่ได้ได้โรงแรมน่ารักมากแล้วเมื่อเช้าผมเดินไปเส้นทางนู้นน่ะไปค่ายวชิราลงกรณ์แล้วเลียบไปตรงนั้นก็จะมีเอ่อบ้านไม้คาเฟ่แล้วมีเอ่อกะเพรา กะเพราสาขาสองอ่ะร้านกะเพราที่เป็นข้าวขาหมู แล้วข้างหน้าก็มีบับเบิ้ลบราวที่เป็นชานมอะไรเงี้ยก็ก็ได้ถ่ายมาฝากทุกคนลง YouTube ระหว่างแบบบางทีเวลาไปออนไลน์ที่ไหนอะผมเวลามีออนไลน์ต่างจังหวัดเราก็จะเอาแบบเนี้ยมาฝากเพราะอย่างน้อยๆก็บอกเหมือนกับกระตุ้นเศรษฐกิจสิ่งที่อยู่พื้นที่อะไรอย่างเงี้ย
ชาวต่างจังหวัดมา
ใช่ให้มาเที่ยวต่างจังหวัดเยอะๆอย่างเวลาไปเชียงใหม่พิษณุโลกหาดใหญ่ล่าสุดก็ไปตรังพัทลุงเนี้ยพัทลุงโอ้โหเราไม่เชื่อเลยว่ามันจะมีโฮมสเตย์ที่สวยอยู่กลางทุ่งนาตรงเขาอกทะลุสวยมากแล้วก็ตรงนั้นก็มีสเต็กเฮาส์ซึ่งอยู่บิ้งนาคาเฟ่และเป็นอะไรที่น่าสนใจเยอะมากก็เลยถ่ายมาฝาก หรืออย่างไปลำปางเนี้ยบางทีเหมือนกับ คนจะมองว่าเป็นทางผ่านแต่มีอะไรน่าสนใจเยอะมากตลาดกองต้าเราก็เกิดมาไม่ไม่ไม่ถึงไม่ประมาณสิบปีเองแต่แบบน่าสนใจมากแล้วก็อาหารการกินบางอย่าง